ทัวร์ด้านนอกก่อนใช่ไหมบรี
ใช่แล้วค่ะ
ทำเองเลยนะ
ทำเองทั้งหมดเลย
ตอนนี้มีเต่า
มีเต่าใช่ไหม
ใช่
นี่ปลามาแล้ว ที่ที่สกายเลอร์ชอบมาก
Greenhouse
Greenhouse ค่ะ
Brianna's Secret Club.
ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่อง Brianna's Secret Club อย่าลืมกดตรงนี้นะคะ Brianna
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะช่อง BSC Brianna's Club ค่ะ
BSC
วันนี้นะคะเราก็จะมาพาทัวร์บ้านแกมัมที่อเมริกาค่ะ
เย้ ที่บ้านแกรนมัมนะคะ ก็มีเนื้อที่ทั้งหมด 7 ไร่ด้วยกันค่ะ
โอ้ ใหญ่มากเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ งั้นเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปทัวร์บ้านแกรนมัมเลยไหม
ไปเลยค่ะ
ไปกันเลย
ไปเลย
และนี่ค่ะ ก็คือบ้านของแกรนมัมใช่ไหมบรี
ใช่แล้วค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห ด้านหน้านะคะ ดอกไม้เยอะมากเลย แกรนมัมนะคะ เป็นคนที่ชอบปลูกดอกไม้มากเลยนะ
ใช่ครับ
นี่เดี๋ยวแม่พึ่งพาไปดูนะคะ เยอะมากเลยบรี ว้าว สวยมากเลย
เสื้อเยอะมากเลย
ใช่แล้วที่ไหนมีดอกไม้ที่นั่นก็ต้องมีผึ้งแล้วก็ผีเสื้อใช่ไหมบรี
ใช่
ไปเดี๋ยวเราพาไปดูกันต่อเลยนี่ค่ะ โอ้โห ดูฝั่งนี้นะ แล้วก็ฝั่งนี้ Daddy สวยมาก เดี๋ยวเรานะคะก็จะพาเพื่อนๆนะคะ ทัวร์ด้านนอกก่อนใช่ไหมบรี
ใช่แล้วค่ะ
นี่ดูดอกไม้นะคะ หน้าบ้าน สวยมากเลยนี่ชื่อดอกอะไรอะ Daddy
Petunias, I think.
Daddy <laughs> บอกไม่แน่ใจเหมือนกัน ถ้าถามต้องถามแกรนมัมนะ โอเค ไปตรงไหนต่อคะบรี
เดี๋ยวหนูพาไปดูทางนู้นกันค่ะ
ไปค่ะอุ้ยดอกไม้เยอะมากเลยบรี สวยมากเลยอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็มี ฝั่งนี้ก็มี คือเยอะมากๆอ่ะ โอ้ my god ตรงนี้เป็นมุมโปรดของมัมมี่เลยนะ ตรงเนี้ย
ชอบตรงนี้ค่ะ
โห
ตรงหน้าต่าง
ใช่แล้ว ตรงนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่เป็นเขาทำจาก stone นะคะทำจากหินนะโอ้บรีสวยมากเลยค่ะนี่ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ อยากจะบอกว่าตรงส่วนนี้นะคะ ที่เป็นหิน stone เนี่ย คุณปู่กับคุณย่าของบรีนะคะทำเองเลยนะ
ทำเองทั้งหมดเลยค่ะ
ใช่ทำเองทั้งหมดเลยใช่ไหม Daddy
ใช่ครับ
ทำกัน2คนอ่ะ คือแบบแข็งแรงแล้วก็เก่งมากเลยนะ สวยมากเลย
สวยมากๆ
ไปค่ะ ไปกันต่อเลย ทางนี้ทางนี้บรีเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี้นะคะ นี่ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ แล้วก็สามารถนั่งรับประทานอาหารกันได้ด้วยนะ ใช่ไหม Daddy
ใช่
โห สวยมากเลยอ่ะ เช้าๆนะคะ เรามานั่งจิบกาแฟกันตรงนี้นะ บรรยากาศดีมากเลยใช่ไหมบรี
ใช่ค่ะ
โอ้
ตรงนี้นะคะเป็นที่ให้อาหาร Hummingbird ค่ะ
ว้าว นกเขาจะได้มากินเหรอ
ใช่ค่ะ
โอเค
ตุ๊กแก แกรนมัมนะคะ ก็มีตุ๊กแกปลอมนะคะ ประดับอยู่ด้วยนะ
อันนี้สำหรับเม็กซิโก
อ๋อ มาจากเม็กซิโกเหรอ
ใช่ครับ
ว้าว
มีแมวด้วยค่ะ
ทอมมี่
เฮ้ย มีแมวด้วยอ่ะชื่ออะไร
ชื่อว่าทอมมี่
ชื่อทอมมี่ เป็นแมวของแกรนมัมเหรอ
ใช่ค่ะ
ว้าว
แมวตัวนี้แก่มากเลยค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
น่า
17 ปี
17 ปี อายุมากกว่าบรีอีกนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ว้าว ต้องเรียกพี่ทอมมี่แล้วสิ
พี่ทอมมี่
และตรงนี้นะคะ แม่พึ่งชอบมากเลย เหมือนอะไรรู้ไหม เหมือนซุ้มที่เขาแต่งงานกันนะ daddy ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือแบบโรแมนติกมาก
君の虜になってしまえばきっと。
โอ้ <laughs> แต่งงานอีกรอบหนึ่งใช่ไหม
ใช่
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันต่อตรงนู้นเลยค่ะ โอ้ <laughs> ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบ่อน้ำนะคะ เด็กๆชอบมากเลย เพราะว่าสามารถพายเรือได้ด้วยนะ บรีพายเรือเลย สีของบ่อน้ำนี้นะคะ เป็นสีเขียวๆนะคะ เพราะว่าเราเอาสารเคมีลงไปด้วยนะคะ เพื่อที่จะให้บ่อน้ำเนี่ยแบบสะอาดนะคะ แล้วก็ในบ่อน้ำนี้นะ มีปลาด้วย มี
ปลาทองทอมมี่ you wanna go on the boat?
ปลาอะไรคะ สกายเลอร์
มีปลาทอง
ปลาทองจริงเปล่า
จริง
ว้าว
Okay, you ready?
ให้อาหารปลาเดียว
แกรนมัมนะคะ
หนึ่ง สอง
เลี้ยงปลาทองด้วย ไปแล้
Oh,
ว
Okay, let's get Tommy.
Go back up, back up. Backwards. There you go.
<laughs> นี่เด็กๆก็จะมาถีบเรือเล่นกันตรงนี้นะคะ สวยมากเลยนี่นะคะ เป็นพื้นที่ของแกรนมัมและก็พับพับทั้งหมดเลยนะคะ 7 ไร่ค่ะ
นะครับ นี่ปะทอง
ไหนปลาทองเอ้ยแมว แมวจะกินปลาไหมเนี่ย
แกมัมบอกว่าทอมมี่เนี่ยชอบขึ้นเรือด้วย
จริงเหรอ งั้นเราก็รับทอมมี่ลงด้วย
ทอมมี่มาเร็ว Come on, Tommy.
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 ทอมมี่ลงเรือลงเรือ โอ้ <laughs> ไป พาทอมมี่ไปอยู่กลางเกาะเลย กลางตรงกลางเลยนะคะ
มีเต่าด้วยครับแม่
มีเต่าด้วยใช่ไหมนี่ค่ะ ตรงนี้นะคะ ตรงเกาะกลางตรงนี้ที่เราใส่ต้นไม้นี้นะคะ ก็จะมีเต่ามีกบนะ ขึ้นไปอยู่บนนั้นด้วย ใช่ไหม แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นนะคะ ถ้าเห็นกันอยู่ตรงนู้นจะเป็นที่ฝึกซ้อมสำหรับขี่ม้าค่ะ บรีเคยไปเรียนด้วยนะคะ ตอนที่เรามาอเมริกาเมื่อปีก่อนนู้น นี่ตอนนี้เราก็มีบ่อน้ำนะคะ เวลาเราอยากทำคลิปอะไรที่เกี่ยวกับมีบ่อน้ำเนาะ daddy ทำได้แล้ว บ่อน้ำกว้างมากใหญ่มากนะคะ
ตอนนี้มีเต่า
มีเต่าใช่ไหม ว้าว ตรงนี้นะคะ แกรนมัมพับพับนะคะ เขาเรียกตรงนี้ว่าเกาะเต่าค่ะ เพราะว่าแกรนมัมพับพับเคยไปเที่ยวเกาะเต่าที่เมืองไทยมานะคะ แล้วแบบมีเต่าขึ้นไปอยู่บนนั้นก็เลยเรียกว่าเกาะเต่า ถีบบนไปเลยลูก บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะที่นี่ มาเลย ถีบมาตรงนี้เลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้พาเพื่อนๆทัวร์นะคะ ในสิ่งอื่นๆต่อนะ ไปเลยไปตรงนู้นไปตรงนู้น ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งดูทอมมี่ตื่นเต้นมาก ทอมมี่ ทอมมี่ชอบนั่งเรือนะบีนะ
ใช่ค่ะ
ถึงฝั่งแล้ว Daddy ช่วยนะ เด็กๆขึ้นเลย
ครับ อยากให้อาหารปลาครับ
อยากให้อาหารปลา มีอาหารปลาไหมลูก
นี่ครับ
อยู่ไหนครับ อุ๊บ ระวังนะครับ
อยู่ในกล่องอย่างนี้เพราะว่า
จริงเหรอ
มีสัตว์ที่กินอาหารปลา
อ๋อ ก็เลยต้องใส่กล่องไว้ใช่ไหม
ใช่ครับบวย
โอ้ แล้วเราเวลาเราจะให้อาหารปลาเราทำยังไง อ๋อ นี่พี่บีช่วยน้องหน่อย เทใส่ในนี้ใช่ไหม โอ้โห ที่นี่นะคะ เป็นธรรมชาติมากเลย โอ้ เยอะมาก โอเค อยู่เมืองไทยเราก็เคยให้อาหารปลานะ ที่วัดใช่ไหม อู้ ระวังครับ นี่ปลามาแล้ว ปลาทองจริงๆด้วยอ่ะ เราเหยียบเรากระทืบเพราะอะไรอ่ะ
ปลามัน
เรียกมันมาปะ
แกมาบอกว่าปลาเนี้ยเขาร
เขารู้
ู้ว่า
เวลาคนกระทืบใช่ไหม
ใช่
กระทืบเท้าตรงเนี้ย ปลามันจะมากินอาหาร ว้าว ปลาทองด้วยนะ นี่เดี๋ยวเราข้ามสะพานมาฝั่งนี้กันนะคะ ตรงนี้มีชิงช้าด้วยนะ สวิงนะ บรีอย่าสวิงโดนต้นไม้นะ <laughs> อย่าตกน้ำนะ โอเค แล้วก็ ตรงนี้นะคะ สกายเลอร์เป็นน้ำตกน้อยๆนะคะ สกายเลอร์ชอบตกปลาใช่ไหม มีปลาด้วยไหมอ่ะ
มีปลาเยอะเลยค่ะ
จริงป่ะ
ปลาเยอะ
แต่ว่าน้อย
ตัวน้อยใช่ไหม ไหนเดี๋ยวเราไปดูซิมีปลาจริงหรือเปล่า โห ตรงนี้นะคะ แบบเงียบสงบเป็นธรรมชาติมากเลยอ่ะ ชอบเสียงตรงนี้มากเลยอะ เป็นเสียงน้ำตกน้อยๆนะคะ แล้วน้ำใสมากเลยอ่ะ ดูดิ
หนูกับสกายเลอร์กระโดดจากตรงนี้ถึงตรงนู้นเลยค่ะ
ข้ามเหรอ ว้าว นี่ดูดิปลาเต็มเลยอ่ะ ปลาตัวเล็กๆนะคะ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไรเหมือนกันแต่เต็มเลย นู่นนู่นผีเสื้อก็มี เฮ้ย อันนี้อะไรอะบรี
แบล็คเบอร์รี่ค่ะ
ว้าว มีต้นแบล็คเบอร์รี่ตรงนี้นะคะ เยอะมากเลย ทานได้ใช่ไหม ว้าว
มีหลายอันเลยนะคะ
ใช่ ตรงนู้นก็มีนะคะ นี่เราสามารถหยิบกินได้เลยนะ ปลอดสารพิษด้วยใช่ไหม
อืม
ไม่มีสารพิษนะคะ อร่อย อร่อย โอ้ ทอมมี่ เหมือนเสือเลยลูก <laughs> เดินเหมือนเสือเลยลูก ไป เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะคะ
ตรงนี้นะคะเป็นแคมป์ไฟค่ะ
ใช่แล้วเรานะคะ ก็จะย่างแบบมัชเมลโล่กันที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นกันต่อค่ะ และบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนผักแล้วก็สวนดอกไม้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ที่แกรนมัมภาพนะคะ ปลูกไว้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นต้นพริก มีต้นทานตะวัน มีดอกไม้นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นจะเป็นต้นมะเขือเทศ
ใช่ค่ะ
ลูกใหญ่เท่านี้เลยเดี๋ยวเรารอให้มันแบบว่าฉ่ำๆแบบสุกๆก่อนแดงๆ
ใหญ่มาก
แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูกันต่อ มีผักด้วยนะ
เยอะมาก
นี่ไง อันนี้ต้นมะเขือเทศ Daddy นี่มาดูตรงนี้ อันนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะ แต่ต้นข้างหลังใหญ่มากเลยนี่เห็นไหมที่สวนผักนี้นะคะ แกรนมัมก็ปลูกผักผลไม้นะ ไว้หลายอย่างเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาว มะเขือเทศ พริกสด แล้วก็มีผลไม้อะไรนะตรงนู้น
ตรงนู้นนะคะเป็นบลูเบอร์รี่ค่ะ
เป็นบลูเบอร์รี่ที่บีชอบทาน
แต่ว่า อันนี้หนูไม่แน่ใจเหมือนกัน
แล้วก็มีดอกไม้สวยๆด้วยค่ะทุกคน
สวยมาก
ใช่ งั้นเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้กันต่อค่ะ นี่ตามมาเลยค่ะ
อันนี้ผมชอบที่สุดครับ
เอ๊ะสกายเลอร์หายไปไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
สกายเลอร์
สกายเลอร์อยู่ไหน อ้าว <laughs> นี่ค่ะสกายเลอร์อยู่นี่ และตรงนี้นะคะที่ที่สกายเลอร์ชอบมาก นั่นก็คือโรงเก็บรถนะคะ นี่เก็บรถหลายคันหลายอย่างเลยนะ แล้วก็ที่เก็บอุปกรณ์ช่างนั่นเองใช่ไหมที่พับๆนะ
ใช่ค่ะ
เก็บไว้มีเยอะมากเลยอะ Daddy ค้อนตะปูอะไรโอ้มีทุกอย่างเลย เวลาเราจะทำกิจกรรม DIY ก็มาทำตรงนี้ได้ใช่ไหมสกายเลอร์
ใช่ค่ะที่นี่หนูสร้าง
ใช่ครับ
บ้านนกด้วยค่ะ
หนูทำบ้านนกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะบ้านนก
แล้วสกายเลอร์ประดิษฐ์อะไรไปบ้างหรือยังครับเนี่ย
ประดิษฐ์สองอย่างแล้วครับแม่ผมทำเรือแล้วก็ค้อน
อ๋อ ว้าว มาแป๊บเดียวประดิษฐ์ได้2อย่างเลยนะ เดี๋ยวเราพากันไปดูจุดสุดท้ายค่ะบรี
ใช่ค่ะ
ว้าว และที่นี่นะคะ ที่สุดท้ายที่เราจะพามาแนะนำใช่ไหม ด้านนอกของบ้านแกรนมัมนั่นก็คือ
Greenhouse
Greenhouse ค่ะ ที่สำหรับนะคะ ไว้เพาะพันธุ์ดอกไม้ค่ะ ในช่วงแบบฤดูหนาวหรือว่าฤดูสปริงนะใช่ไหมก็คือฤดูใบไม้ผลิแกรนมัมนะ
ใช่ ใช่
จะมาเพาะพันธุ์ดอกไม้ในนี้ก่อนใช่ไหม
ใช่
พอพร้อมแล้วนะคะ ก็จะนำออกไปด้านนอก ก็คือช่วงซัมเมอร์ช่วงฤดูร้อนนั่นเอง สวยมาก
สวยมาก
อยากจะบอกว่าสวยมากเลยอ่ะ
มี waterfall ด้วยครับแม่
มีน้ำตกใช่ไหมโหเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกันดีกว่า น้ำตกน้ำตก
ๆนี่ตรงนี้หนูชอบตรงนี้มากเลยค่ะ
ตรงไหนคะ ว้าว
ตรงนี้
สวยมาก แม่ชอบหินมากเลยอ่ะ โอ้โห น้ำตกค่ะ น้ำตก อันนี้คือผักตบชวานั่นเอง ที่เมืองไทยเยอะเลยนะ แต่ที่นี่หายากใช่ไหมบี
ใช่ค่ะ
โอ้ยน้ำตกสวยอ่ะ นี่ดูค่ะ ดอกไม้เยอะมาก ละลานตามากเลยนะคะ โอ้สกายเลอร์แข็งแรงมากเลย <laughs> อันนี้เขาไว้โชว์ครับสกายเลอร์ <laughs> และตรงนี้นะคะก็คือชิงช้าค่ะ ไว้สำหรับนั่งเล่น ว้าว ดีจังเลยอ่ะ
เมื่อกี้นะคะแล้วก็พาทัวร์ด้านนอกเสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยว EP 2 นะคะ เราก็จะมาพาทัวร์ด้านในบ้านค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe นะคะ บ๊ายบาย
Brianna.